กาญจนบุรี เทศบาลเมืองปากแพรก ร่วมกับโครงการจัดงานวันผู้สูงอายุ จัดกิจกรรมเนื่องในวันสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่บริเวณลานวัดอุดมมงคล เขาน้อย ตำบลปากแพรก อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี นายปราโมทย์ อุ่นจิตสกุล นายกเทศมนตรีเมืองปากแพรก เป็นประธานเปิดงานวันสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนางสุจิตรา เหลืองทอง รองปลัดเทศบาลเมืองปากแพรก กล่าวรายงาน พระครูวินัยธรถวิล เจ้าอาวาสวัดอุดมมงคล เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ กล่าวให้อวยพรเนื่องในวันสงกรานต์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา เทศบาลเมืองปากแพรก หัวหน้าส่วนราชการ และประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมกันเป็นจำนวนมาก สำหรับการจัดงานประเพณีสงกรานต์ของเทศบาลปากแพรก กำหนดจัดขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด เมษายนของทุกปี ซึ่งถือว่าเป็นวันสงกรานต์ตามประเพณีท้องถิ่นของจังหวัดกาญจนบุรี โดยกำหนดให้มีพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง การสรงน้ำพระพุทธรูป สรงน้ำรูปปั้นหลวงพ่ออุดมมงคล รดน้ำขอพรผู้สูงอายุ รวมทั้งจัดให้มีกิจกรรมต่างๆ เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์อันดี และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชน อาทิเช่น การแสดงศิลปวัฒนธรรม การแข่งขันกีฬาผู้สูงอายุ กิจกรรมประกวดศิลปะการแสดงอนุรักษ์ความเป็นไทย ประกอบดนตรี บาสโลฟ กิจกรรมมหรสพพื้นบ้าน รำวงย้อนยุค ทั้งนี้เพื่อเป็นการสืบสานประเพณีอันดีงามของไทย ให้สอดคล้องกับประเพณีท้องถิ่น ปลูกฝังการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อบรรพบุรุษ ในนโยบายของรัฐบาล ในการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ ในการจัดงานประเพณีสงกรานต์ และเผยแพร่วัฒนธรรมอันดีงาม นอกจากนั้นยังเป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจการท่องเที่ยว เกิดการมีส่วนร่วมระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชน ในการสืบสานศิลปวัฒนธรรม เกิดคุณค่าและยกย่องให้ความสำคัญต่อผู้สูงอายุที่มีบทบาทต่อชุมชน สนับสนุนให้ร้าน วัด โรงเรียน ชุมชน เป็นศูนย์รวมใจให้ผู้คนห่างไกลอบายมุข ในด้านของนายปราโมทย์ อุ่นจิตสกุล นายกเทศมนตรีเมืองปากแพรกกล่าวว่า เทศบาลมีนโยบายที่จะอนุรักษ์ฟื้นฟู และเผยแพร่มรดกทางวัฒนธรรมของท้องถิ่นในทุกแขนง เพื่อให้ประชาชนได้เรียนรู้ มีความเข้าใจ ภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์และความเป็นชาติไทย โดยมุ่งปลูกฝังค่านิยม การรักษาวัฒนธรรมประเพณีของท้องถิ่นที่ดีงามไว้ ให้อนุชนรุ่นหลังได้ปฏิบัติสืบทอดต่อกันไปจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้สังคมไทยเกิดความเข้มแข็งทางด้านวัฒนธรรมและประเพณีควบคู่กันไป ข่าว News24 กาญจนบุรี ชุติการไหนวาริน รายงาน